ไผบ่ทันได้ได้รัฐบาลนำปอแน่นี่ กดหนึ่งขึ้นมาแน่ อืมไผบ่ทันได้ได้รัฐบาลนำปอแน่กดหนึ่งขึ้นมาแน่ อยู่ปอตอทอเสียเข้ากลุ่มไม่ได้จ้า อยู่ปอตอทอยู่ปอตอทไหนจ๊ะ วันที่ สิบหก ทคเนาะธันวาคม ทคเนาะตัวตัวย่อของมันทคเนาะทุกคน ปอได้มาหก งวดนี้ฟันหก มาแท้ มีหกแน่นอน ฟันตัวเดียวเลย ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ เลย ออกบ่ออกไปหาซื้อไว้ก่อน เผื่อมันมา ปอบ่ได้มั่นใจเด้ ส่วนตัวปอน่ะ ปอก็จะซื้อตัวนี้ ปอบอกทุกคนเลย ทำไมปอถึงกล้า ทำไม ทำไม อ่า ปอบอกเลข ปอถือเลขหลายพี่น้อง อืม ปอ ปอ จักสิปอ ปอ จักปอสิบอกทุกคนว่าจั่งใด ปอเป็นคนเล่นเลข ถ้าปอมั่นใจตัวใดปอก็ ตัวนั้นล่ะไป ถ้าคุณปอมีหกห้าห้าหกอัดให้หนัก ใช่ไหม ของปอมันไม่ได้ตัวนั้นมา ถ้าหวยคุณปอ อ๋อ ถ้าหวยคุณปอมีหกห้าห้าหกอัดให้หนักใช่ไหม หกห้า ของปอยังบ่ทันได้มีเลขหกห้าอยู่ แต่ว่าบ่ บ่ทันได้นั่นดอก เดี๋ยวปอสิบอกให้อัดอยู่เด้อ เดี๋ยวปอจะบอกให้อัดอยู่ วันใกล้ๆวันนู่นแหละ เดี๋ยวปอจะมาอัดให้หนึ่งรอบ แต่ เอ่อ ตัวนี้รีบไปหาซื้อไว้ บ่ได้ขี้โม้เด้พี่น้อง นี่ก็สิไปหาซื้อคือกัน เออ นี่ก็สิไปหาซื้อคือกัน จักเพิ่นสิขายบ่บุ ปอถูกเลข บ้านนอกเฮาเนาะ กะถือว่าหลายเด้ สี่แสน ถือว่าเยอะนะ อืม มักน้องปอเว้าม่วน ขอบคุณค่ะ อย่าด่ากันเด้อพี่น้อง ถือบ่ถือก็อย่าว่ากัน แล้วแต่เฮา แล้วแต่เฮา แล้วแต่เฮามักเฮามัก เฮามักนำเฮาก็ซื้อบ่มักนำก็บ่ซื้อล่ะ มัน เฮาได้เลขมาเฮาก็คือว่านั่นล่ะพี่น้องเนาะดวงไผดวงมัน เอ่ออย่าว่ากัน อืมยามถูกมากะเฮาก็สิได้เฮนำกัน ผิดมาเฮาก็ผิดนำกัน อืมผิดมาเฮาก็ผิดนำกันถูกมาเฮาก็ถูกนำกันเห็นบ่งวดนี้เห็นบ่ คนที่เพิ่นติดตามปออีหลีเพิ่นได้เด้ ได้สามโตโตดบ่ตรงดอก บางคน บางคนซื้อเลขหกกลับ บางคนซื้อเลขหกกลับเนาะเขาก็ถูกตัวตรงๆเนาะเพราะว่าปอบอกว่าเลขสามตัวของปอน่ะไม่ต้องตัดเล่น ของปอบอกนะส่วนตัวปอน่ะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยตัดเล่นแต่ปอจะเล่นโต๊ด อืมปอจะเล่นโต๊ดโต๊ด ความหมายนะใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มแม่จิ้มลิงก์นะแปดร้อยเจ็ดคนดู จิ้มลิงก์เด้อเข้าไปแล้วถ้าออกมาปอบ่ให้เข้าอีกเด้อจ้ะเพราะว่า เพราะว่า ปอจะให้คนอื่น เอองวดที่แล้วไม่ได้ค่ะปิดอ๋อใช่ไหมเข้าได้แล้วค่ะขอบคุณจ้ะแปดร้อยกว่าคน ไผบ่ทันได้ได้แม่กดหนึ่งขึ้นมาในเด้อรัฐบาล กดหนึ่งขึ้นมาให้แน่ไผที่บ่ทันได้ได้นำปอ แม่ เอ่อ ได้แล้วอย่าเพิ่งไปบอกคนแม่ซื้อให้มันถือก่อน เออตัวตัวตัวคนที่เข้ามาในไลฟ์สดเนี่ย คนมาดูปอเนี่ย แม่ซื้อตัวเองให้มันถูกก่อน นะถ้าสมมติว่างวดนี้ปอให้ถืออีกงวดหน้าแม่ค่อยบอกคน แม่อย่าเพิ่งบอกไผ เข้าใจบ่อืมแม่อย่าเพิ่งบอกไผ เนาะ หนูได้โต๊ดค่ะบนล่างค่ะใช่บางคนก็ได้จริงๆปอบอกเลยแล้วเอ่อวันวันก่อนหวยออกเนาะปอก็ยังมา เอ่อมาดามแซมมี่เป็นพี่เป็นน้องค่ะมาดามแซมมี่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องจ้ะไม่ใช่พี่น้องกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันค่ะเคยเรียนด้วยกัน อืม มันอยู่ที่ดวงเด้อไผมักนำปอค่อยซื้อไผบ่มักผ่าน เสียดายมากบางคนก็เสียดายแฮงพี่น้องบางคนได้รับข้อความที่ปอบอกหั่นล่ะ เออมันเป็น ไลน์ Official เนาะ มันจะยิงเข้าไปหาหา ไลน์ของทุกคนเลยใครที่เพิ่มเพื่อนปอไว้อะมันจะขึ้นหมดมันจะบอกทุกคนเลยประมาณคนมีอยู่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน คนทักมาขอบคุณปอเยอะมากเลย เออเขาบอกว่าหนูได้น้ำหนูได้น้ำขอความอันนี้จ้าพี่ปอว่าสันเขาก็ส่งมาให้ปอดู เออบ่ว่าดอกค่ะน้องปออย่าว่ากันเด้อพี่น้อง มักก็ค่อยซื้อบ่มักกะมันก็อยู่ที่ดวงเฮาคือเก่าเห็นบ่งวดนี้เฮาก็พากัน ไปจนฮอดสามโตจนว่าได้ แปดร้อยคนดูใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มจิ้มลิงก์เลยนะ อืมให้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย อ่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าคนดูแคปหน้าจอ แคปน่าจะดูตั้งแต่ดูแต่ไม่ดูอยู่แต่ไม่ได้ซื้อจ้าใช่ไหม อ่ะโอเคน้องปอน่ารักมากขอบคุณค่ะขอบคุณมากอ่ะแคปหน้าจอแล้วกดเลขหกให้ปอหน่อยนะใครแคปแล้วกดเลขหกให้ปอหน่อย ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มแม่เข้ากลุ่มจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเลยนะแม่นะ อืม จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเลยนะ เข้ากลุ่มจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเลยเด้อแม่เด้อ เข้ากลุ่มจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเลยนะ จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเลยเด้อแม่เด้อ แคปหน้าจอจ้ะ กดเลขหกมาให้ปอหน่อย ปอคิดว่ามันมาบนจ้ะ แต่ว่าซื้อบนล่างนั่นแหละแต่หนักที่บน ซื้อบนล่างนะแต่หนักที่บน